ไปครับ หลังจากที่เราผสมเสร็จแล้ว นี่นะครับ ผสมเสร็จแล้ว เราก็จะเอาไปราดโคนนะครับอ่ะพอดีต้นที่มันเป็นนะครับ มันไม่ไกลจากตรงบริเวณที่เราสามารถผสมยาได้เนาะ อ่ะ ไปครับ ไปกันครับหิ้วไป ก็ ราดอย่างนี้นะครับอ่า ถ้ามันหลายต้นที่ผสมใส่ถังสองร้อยลิตรนะครับแล้วก็ใช้เครื่อง ใช้เครื่องลากสายยางราดเอานะครับ อันนี้มันก็ มันไม่ได้เป็น หลายต้นนะครับอ่ะมันเป็นอยู่ต้นเดียว อ่ะนี่นะครับอ่ะตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหมสีมันไม่เหมือนเพื่อนเห็นไหม เห็นไหมครับ อ่ะ นี่วิธีการราดเห็นไหมก็ ราดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับเราฝังไปประมาณไม่ เราฝังเข็มไปประมาณยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเข็มนี้หมดแล้ว นะครับ เข็มนี้ใกล้ๆจะหมดแล้วนะครับมันก็เลย อ่าเป็นข้อดีหนึ่งของรีบอลเนาะ อ่ะที่แบบยาหมดเร็ว นี่มาราดโคน อ่าราดโคนก็ ให้เราเน้นตรงบริเวณโคนต้นนี่แหละครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่ครับเน้นตรงคอดินเนี่ย ให้แบบมันท่วมไปเลยนะครับ อ่ะ แล้วเราค่อยกระจายออกมาภายนอกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เน้นตรงโคนดินนะครับ อ่ะเน้นตรงโคนต้นเนี่ยครับ ให้มันขึ้นเป็นฟองแบบนี้เลยครับ พยายามเน้นตรงโคนนะครับตรงคอดินเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ จะหายไม่หายก็คือตรงที่เราเน้นยาที่โคนดินครับ อ่ะที่เหลือก็ ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ให้ลาดไปตรงคอดินอ่ะที่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บริเวณทรงพุ่มเนาะ ก็ลาดไป นี่ครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้อ่าลาดโคนเนี่ย ลาดโคนเนี่ย คือเรา ลาดอ่าทุกเจ็ดวันครั้งนะครับอย่างน้อยสามรอบนะครับ ส่วนการฝังเข็มนะครับเราฝังครั้งเดียวนะครับ ถ้าผ่านไปสักหนึ่งเดือนนะครับ อ่า หรือว่าสี่สิบวันเนี่ยยามันยังยามันยังเรียกว่าอะไรยามันไม่เห็นผลอะไรเงี้ยเราฝังเพิ่มได้นะครับบางครั้งมันอาจจะไม่ถึงครับยามันอาจจะไม่ถึง เราฝังเพิ่มได้เพราะมันบางครั้งมันป่วยหนักเราฝังเพิ่มได้นะครับ โอเค นะครับฝังเข็มราดโคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำนะครับถ้าเป็นโรครากเน่าเน่าคอดินต้นเน่าครับสั่งชุดลาหมดจดนะครับแน่นอนที่สุดนะครับ ส่วนวิธีการทำเนี่ยทำให้ดูแล้วนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนก็ไม่ชัดเจนก็โทรถามไลน์ถามทักถามถามในทุกช่องทางนะครับยินดีที่สุดนะครับ โอเคครับสั่งเลยครับชุดลาหมดจดไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมสวัสดีครับ